อะไรนะครับอยู่บ้านเลขที่อะไรตำบลอะไรนะครับ
ผมชื่อนายบุญทันวงแก้วครับ อยู่16/1หมู่9ตำบลป่าเลาครับ
อำเภอเมืองเพชรบูรณ์เนาะครับผม
ครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ก่อนหน้านี้เป็นอะไรนะครับ
ความดันโลหิตสูงครับ
อืมเคยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนาะ
ครับ
ครับเขาให้ทำยังไงนะครับผม
ก็ให้ทานยาวันละเม็ดครึ่ง แล้วก็ ไปที่อนามัยบ้างก็ให้กินยา ลดความดันกับยาขับปัสสาวะ แล้วก็วิตามิน
ครับแล้วความดันเป็นไงลดไหมครับ
ไม่ลด
ไม่ลดนะ
<laughs> ปกติเหมือนเดิม
อ๋อ อันนี้มากินตังจือนานหรือยังครับผม
ก็กินสัก10 กว่าวันนะครับ
10 กว่าวันแล้วเป็นไงครับผลของการกินแล้ว
ครับ ก็ อาการวิงเวียนที่เคยเป็นแต่ก่อนมันก็ไม่เป็นแล้วครับ
ครับ
มันก็ดีขึ้นนะครับ
ครับแล้วความดันลดไหมครับ
ก็ยังไม่ได้วัดวันที่25นะครับจะฟังผลไอ้เขานัดอีกทีหมอ
อ๋อ ครับ
ครับ
แต่ว่าอาการวิงเวียนนี่ลดละตอนนี้
ก็ ครับ
ครับ
วิงเวียนหายไปแล้ว
ครับ
ไม่ง่วงไม่เพลียไม่อะไรหลายๆอย่าง
ครับ
มันดีขึ้นแล้วครับ
ครับผม
แต่ปกติผมก็ มาซื้อของตลาดเช้าทุกวันวันละตื่นตี 3:30อย่างเงี้ยกลับไปก็ไม่เห็นเพลียไม่เห็นอะไร
อืม อืม
ก็ทำงานได้ปกติครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ